หลวงพ่ออาจารย์เจง อาจารย์เชง นะ
มีอาจารย์เชงอาจารย์ใบหลวงปู่เจือที่ออกมาจากมณฑปใช่ไหมครับ
มันอาจารย์เจือจะไม่ค่อยได้เสียจารย์ด้วยมั้งมีหลวงอาจารย์ใบคืออย่างนี้เราเท่าที่รู้เท่าที่เห็นนะเท่าที่เขาคุยนะ
ครับ
อาจารย์เจือไม่ได้จารย์เท่าไหร่
อืม
แล้วเอามาอาจารย์ใบอาจารย์ช่วยหลวงพ่อเพิ่มจารย์
อืมอืม
แล้วก็รู้กันมีว่าอาจารย์เชงไปด้วย
อาจารย์เชงนี่เขาเป็นอะไรครับ
ก็เป็นพระลูกพระจุนะแต่อาวุโสเป็น แล้วลูกศิษย์อาจารย์ลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญอ่ะ
ครับ
แล้วก็รุ่นหลังรุ่นน้องหลวงปู่เพิ่ม
รุ่นน้องบูเพิ่มก็แสดงว่าแก่กว่าอาจารย์เจือ
แก่กว่า อาจารย์เจือแก่กว่าอาจารย์ใบ
อ๋อ
ผมว่าอาจารย์เจือไม่ได้จารย์
ครับ
ถ้าอาจารย์เจือจารย์ผมจะต้องรู้
ครับ
มีอาจารย์ใบจารย์ช่วยปู่เพิ่มจารย์
อืม
แล้วตอนนั้นก็อาจารย์ใบกับอาจารย์เจือ ช่วยหลวงปู่เพิ่มถักเบี้ย
อืม
พอถึงจุดหนึ่งหลวงพ่อไม่ทำแล้ว ก็คนก็ไปหาอาจารย์ใบ
ครับ
อาจารย์ใบ บอกไม่เอาขี้เกียจถักขี้เกียจทำ
ครับ
โยนให้อาจารย์เจือ
อ๋อ
เนี่ย
อาจารย์เจือก็เลยเป็นคนต่อมาทำต่อมาเอ้าอย่างนี้ยุคเบี้ยยุคหลวงปู่เพิ่มก็มีก็เป็นทำอาจารย์ใบก็มีดีครับ
ตำราตามตรง ทำด้วยกัน
ทำด้วยกัน
มันก็ไม่ได้ต่างคนต่างทำแต่ไปให้อาจารย์ ผมเดานะอาจารย์เจืออาจารย์ใบเนี่ยจะอาจารย์อยู่ทำอยู่ไม่มากหรอกเบียเวอร์เนี่ย
อ๋อ ก็ถือว่าไม่ต้องนับก็ได้งั้น
ทำ ไม่ทำไม่มากหรอก
ครับ
ทำไม่มากก็ต้องจะไปของหลวงปู่เพิ่ม
อืม
เพราะอาจารย์ใบเนี่ย ท่านจะแจกเฉพาะลูกศิษย์อย่างคนที่บวชกับท่าน
ครับ
บวชแล้วไปอยู่กุฏิท่านอะไรเงี้ยนะ ตอนหลวงปู่เพิ่มเป็น อุปัชฌาย์เนี่ย
ครับ
อาจารย์ใบอาจารย์เจือจะเป็นคู่สวด
อ่า
ใช่ไหม แล้วเมื่อบวชแล้วเนี่ยก็ไปอยู่ ตามกุฏิต่างๆท่านไปอยู่ห้องซีกับอาจารย์ใบอาจารย์ใบก็แค่จะซื้อก็เอาไป
อืม
ยาให้เอาเบี้ยแก้ให้
อืม
บางทีก็เอาพระเจ้าสัว พระเจ้าสัวบุญเนี่ย แจกให้ แต่มีไม่มากอาจารย์ใบแจกไม่มาก แจกไม่มากนะพระเจ้าสัวนะ
อืม ครับ
คงมีลงพอได้มาก็แจกอาจารย์ใบไม่ได้สะสม
อืมอืม
ไม่สะสม เบี้ยแก้แล้วมีให้
อืม
พอทำได้ทำเองนะ มีอย่างพระอื่นยังไม่ทำอ่ะท่านไม่ทำ
อืม
ไม่ทำ อาจารย์เชงก็ไม่ได้ทำ จะช่วยอาจารย์ช่วยอะไรศึกษาพระธรรมคนนั้นนะไม่ได้มานั่น
ครับ
อาจารย์ เจือเนี่ยก็ถักเบี้ยกันเป็นหลัก เบี้ยเป็นหลักนะ
เออ
แล้วมาถึงกันหมดยุคอาจารย์เจือแล้วก็ ใครมาขอทำท่านคงจะให้ทำหมด
อืม
ต้องทำไม่ยากอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม ขอให้มีสิ่งของที่ต้องทำทุกอย่างมันตอนนั้นไม่มีใครเป็นความลับอะไรกัน
ใช่ ใช่
ไม่มีความลับไม่มีอะไร ผมอยู่เฉยๆผมยังรู้เรื่องอ่ะ <laughs> ไม่อยู่เฉย
ก็บ้านลุงอยู่ห่างวัดแค่เลี้ยวซ้ายแค่เลี้ยวขวานั่นเอง
ผม ตกเย็นน่ะตกเย็นก็จะแวะไปนั่งสงบสติอารมณ์คุยกับอาจารย์
อืม
นั่งกินกาแฟกันอะไรกันนะไม่มีอะไรหรอก
อืม
ใครพามาหาสู่ก็ต้อนรับกันนั่งอะไรดูแลกันนะไม่มี